คงต้องใช้หลายมาตรการในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ค่ะ วันนี้เราจะขยายกันเพิ่มเติมกับรองศาสตราจารย์ดร.ธนพล เพ็ญรัตน์นะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการหน่วยกลยุทธ์ข้อมูลและดิจิทัลสกสว ติดตามสถานการณ์การระบาดอย่างต่อเนื่องค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ประเมินจากตอนนี้อาจารย์คิดว่าสถานการณ์มันอยู่ในเฟสไหนแล้วมองภาพมันยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับจริงๆถ้าเราเทียบกับสถานการณ์เมื่อสักประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
2-3 ปีที่แล้วเนี่ยประเด็นนี้ยังไม่เป็นประเด็นที่ใหญ่และแพร่กระจายนะครับเป็นที่ตระหนักตระหนกขนาดนี้นะเพราะจริงๆแล้ว การเพิ่มจำนวนนะครับของสัตว์ต่างถิ่นลุกลาน alien species เนี่ยมันจะขึ้นเป็น exponential growth ครับแปลว่าช่วงแรกๆเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้น
ค่ะ
พอมันถึงจุดที่มันขึ้นตัดปุ๊บมันจะขึ้นสูงเลยเพราะมันเป็น exponential growth ผมว่าเนี่ยเราเริ่มเข้าสู่ช่วงที่เริ่มไต่ exponential growth นะครับแปลว่าเดี๋ยวเราจะเห็นการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ค่ะจริงๆก่อนหน้านี้มันมีข้อมูลที่ออกมาตีกันคือ
ครับ
CPF เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันเพิ่งมาระบาด
ครับ
แต่ก็มีข้อมูลจากสสณัชชาสสก้าวไกลบอกจริงๆมันระบาดนานแล้ว
ครับ
ThaiPBS ติดตามมาเรื่องนี้ระบาดเป็น10กว่าปี
ครับ
อาจารย์ปอมกำลังตอบคำถามว่ามันระบาดแต่มันเป็นระลอกเล็ก
มันคล้ายๆอารมณ์ของโควิดตอนนั้นคือช่วงแรกคนจะติดไม่เยอะ
ๆค่ะ
พอคนติดมากขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นแบบรวดเร็วเพราะว่า
และช่วงนี้อยู่ในช่วงที่มากละ
ผมว่าเนี่ยเริ่มไต่ขึ้นเราถึงจะเริ่มเห็นมันไปปรากฏที่นั่นที่โน่นที่นี่แล้วในแต่ละแหล่งน้ำเนี่ยก็ดูจำนวนน่ากลัวเพราะเป็นช่วงขาขึ้นของ
ค่ะ
exponential growth
มันจะคุมได้ไหมถ้าอยู่ในช่วงขาขึ้น
มันก็ยิ่งคุมเร็วยิ่งดีนะเพราะว่าถ้ามันคล้ายๆที่เรากด curve โควิดที่เราคุ้นกันนะฮะว่าถ้าเราสามารถกด curve ได้ไวมันก็จะลดจำนวนได้เร็วแต่ถ้าเราปล่อยไปเรื่อยมันก็
ค่ะ
curve มันก็จะขึ้นสูงมากเพราะนั้น ยิ่งไวยิ่งดีในกิจกรรมที่จะควบคุมการเพิ่มจำนวนของปลาหมอคางดำลองคิดง่ายๆครับว่าถ้าปลากระพงขาวเนี่ยเหมือนเป็นทหาร
ค่ะ
เราส่งทหารกองกำลังน้อยไปสู้กับศัตรูที่มากอะยังไงเขาก็ไม่ไหวนะครับเราต้องส่งเข้าไปในที่ที่เขาน่าจะชนะแปลว่าเราควรต้องรู้ก่อนฮะว่าที่ไหนที่ปลาหมอคางดำอ่ะเพิ่งเริ่มระบาดแล้วส่งไปให้ถูกจุดนะครับเพราะว่าปลาพงขาวถ้าเราส่งไปอ่ะมันก็ไปกวนระบบนิเวศเหมือนกันต้องส่งไปในที่ที่จำเป็นจริงๆเพราะนั้นผมก็เสนอตัวมาตรการที่เรียกว่า eDNA eDNA เนี่ยเป็นการตรวจน้ำครับน้ำในคลองนี่แหละฮะเพื่อดูว่ามี DNA ของปลาหมอคางดำหรือยัง
ไม่ต้องเจอตัวก็ได
ใช่ไม่ต้องเจอก็ได้แรกๆเราจะยังไม่เจอหรอกครับเรารู้อีกทีก็คือเยอะแล้วเหมือนโควิดนะครับเหมือนกันคือรู้อีกทีก็เยอะแล้วอันนี้เป็นมาตรการเดียวเลยคือตรวจร่องรอยในสิ่งแวดล้อมเพราะนั้นถ้าเราเจอละเราเอาปลากระพงขาวไปปล่อย
้ ค่ะ
ได้เลยเพราะเดี๋ยวมาแน่ๆเพราะนั้นแปลว่าเขากำลังไปในที่ที่ดักหน้า คู่ต่อสู้และสามารถจัดการได้นะครับจำนวนก็จะไม่ต้องเยอะมาก
อย่าง eDNA เนี่ยมันเป็น
ครับ
test kit ได้ไหมคะไม่จำเป็นต้องผู้เชี่ยวชาญตรวจได้ไหม
ได้ครับจริงๆสามารถใช้เทคนิคที่เรียกว่า aptamer ทำให้เป็น test kit ได้ซึ่งทางมอนเรศวรทีมวิจัยผมก็ใช้ในการทำของโควิดแล้วก็จะทำกับสารเสพติดต่อไป
ค่ะ
DNA ของปลาหมอคางดำก็ทำได้เหมือนกันเป็น test kit คล้ายๆ ATK เลยนะแต่ว่าคนละเทคนิคกัน
ค่ะ ค่ะ
สามารถหยอดน้ำไปแล้วก็ตรวจว่ามีหรือยังนะฮะแล้วก็มีปริมาณแค่ไหนได้ด้วยคือถ้ามีปุ๊บเนี่ยเราส่งตัวปลากระพงขาวไปจัดการได้2คือ พึ่งปลาพงขาวเดียวก็อาจจะยังไม่ได้คนที่ช่วยจับแบบนี้ผมว่าถูกแล้วที่ทำมาตอนนี้นะแต่ว่าจับแล้วไปไหนต่อในความยั่งยืนในระยะยาวจริงๆมันก็คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นอาหารได้นะมันแค่อาจจะมี
อืม
ข้อเสียคือก้างใหญ่บ้างไม่อร่อยบ้างแต่ว่ามันทำได้หลายอย่างเลยนะถ้าเราคิดถึง
ค่ะ
BCG Bio Circular Green Economy เนี่ยผมว่ามันก็คือเรียกว่าเป็นโอกาสในวิกฤตถ้าเราจัดการได้ถูกต้องเหมือนกันก็มาตรการที่เสนอก็คือน่าจะมีการทำงานวิจัยนะครับนอกจากเรื่อง eDNA แล้วคือใช้งานวิจัยในเรื่องของการทำยังไงให้ใช้พวกปลาหมอคางดำเนี่ยไปทำอุตสาหกรรมนะฮะอาหารคนอาหารสัตว์และอื่นๆทั้งในระดับอุตสาหกรรมใหญ่แล้วก็อุตสาหกรรมเล็กที่ทำได้ในครัวเรือนด้วยผมว่าทิศทางที่เขาบอกว่าจะมีการทำวิจัยเพื่อทำสูตรอาหารต่างๆเนี่ยเป็นทิศทางที่ถูกแล้วและคนต้องช่วยซึ่งเราสามารถชี้เป้าด้วย eDNA ได้เช่นเดียวกันก็คือชี้เป้าว่าแถวๆนี้มีแล้วล่ะมาจับมาทำวิธีจับมันตรงนี้ดีกว่านะฮะถ้าใช้2มาตรการนี้บวกกันเนี่ยนะครับก็จะลดลงเหลือประมาณ3ล้าน
อืม ค่ะ โอ
ในปี
้
70ครับเหลือ ก็
เยอะเลยเยอะ
หายไปเยอะอยู่ครับถามว่า3ล้านตัวเลขยังเยอะอยู่ไหมก็ยังเยอะอยู่นะแต่ว่าก็หายไปค่อนข้างเยอะอยู่นั้นถ้าใช้มาตรการเหล่านี้ พัฒนาจากงานวิจัยมาเป็นมาตรการใช้จริงซึ่งผมเชื่อว่าทำได้ในระยะสั้นเพราะว่าเทคโนโลยีมันไม่ได้ ขั้นสูงอะไรมากมายนะครับสามารถทำได้เลยแต่ถ้าเรามีเทคโนโลยีขั้นสูงอีกระดับหนึ่งก็คือพวกของการ
ค่ะ
ตัดต่อพันธุกรรมให้มันแพร่พันธุ์ยากควบคุมพันธุกรรมมันเนี่ยอันนี้เป็นระยะยาวอีกหน่อยถ้าควบมาตรการนี้เข้าไปรวมศักยภาพจากงานวิจัยที่ค้นหามานะอาจจะเหลือประมาณ1ล้าน
เดี๋ยวนะแต่ต่อพันธุกรรมของอาจารย์ในความหมายคือทำให้เจ้าคางดำเป็นหมัน
ได้ ใช่ทำให้มันไปผสมกันแล้วแล้วเป็นหมันหรือแพร่พันธุ์น้อยลงครับคืออาจจะไม่ถึงขั้นหมันแต่ว่าน้อยลงมากกว่านี้
เอาเป็นว่าจาก4มาตรการให้อาจารย์ประเมินออกมาเป็น scenario หรือภาพอนาคตที่พอจะเป็นไปได้มันจะเห็นภาพแบบไหนเริ่มจากอันแรกก่อนถ้าไม่ทำอะไรเลย
ครับ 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 ถ้าไม่ทำอะไรเลยในปีนี้สิ้นปีนี้น่าจะมีประมาณ8ล้านตัวนะครับแล้วก็น่าจะกระจายไปถึง20จังหวัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็อิงเรื่องของลักษณะความเชื่อมโยงแหล่งน้ำนะครับถ้าไม่ทำอะไรเลยนะถ้า แล้วก็ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยใน5ปีนะครับน่าจะไปถึงประมาณ50จังหวัดได้ 40-50 จังหวัดได้นะครับอันนี้ scenario ฉากทัศน์ที่ 1 นะครับถ้าเราใช้ปลากระพงขาวแบบที่ไม่ได้มียุทธศาสตร์ไม่ได้ให้เขาไปลุยเลยเงี้ยแล้วก็ใส่ไปนะฮะก็อาจจะคุมได้อย่างโชคดีก็จะเหลือประมาณสัก70ล้าน80ล้านในอีก 3ปีก็ยังเยอะอยู่นะครับแล้วก็การแพร่กระจายจังหวัดก็ยังค่อนข้างสูงอยู่แต่ถ้าเราใช้งานวิจัยที่ทำได้ในระยะสั้นบวกกับการทำจริงครับ
ที่ 1 ค่ะ โอ้โห เยอะอยู่
eDNA นะครับแล้วก็ตัวของให้คนจับแล้วก็นำไปขายนำไปส่งอุตสาหกรรมสร้างรายได้ไม่ได้แค่จับไปทอดกินอย่างเดียวแล้วนะ
ค่ะ
นำไปทำอาหารคนอาหารสัตว์อย่างเป็นอุตสาหกรรมมีสูตรที่ดีนะครับก็น่าจะลดลงมาได้เหลือประมาณ3ล้าน
อื
นะครับลดมาประมาณ 10เท่าอันนี้พูดถึงปี
ม
70 นะครับอนาคตอันใกล้นี้นะฮะใช้เวลาสัก3ปีนะครับแต่ถ้าระยะยาวหน่อยมีมาตรการที่
ค่ะ
มีความเป็นวิทยาศาสตร์สูงเลยนะครับแล้วก็ต้องทดสอบว่ามีผลกระทบหรือเปล่าเนี่ยระยะยาวอาจจะเหลือประมาณครึ่งหนึ่งอาจจะเหลือประมาณล้าน ถ้ารวมกับที่ไม่ทำอะไรเลยก็เป็น 4 scenario
ค่ะ ค่ะ
ครับใช่ครับ
โอ้โหเป็นความเป็นไปได้ไหนอย่างนี้ดีกว่าความเป็นไปได้ไหนที่อาจารย์คิดว่าตอนนี้สังคมไทยกำลังเดินหน้าไปสู่ scenario นั้น
ผมคิดว่าคือเอาจริงๆผมคิดว่าน่าจะไป scenario ที่3ก็คือเริ่มมีการใช้งานวิจัยในระยะสั้นจริงๆแล้ว
ค่ะ
สกสวเองนะเป็นหน่วยงาน ทำแผนด้านววนทำแผนวิจัยนวัตกรรมนะฮะแล้วก็ทำโปรแกรมมาเพื่อตอบโต้สถานการณ์วิกฤตด้วยก็เริ่มมีการคุยกันนะครับปัญหาของปลาหมอคางดำเนี่ยเริ่มเข้ามาอยู่ในความสนใจเพราะมันเริ่มเรียกว่ามีผลกระทบนะอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับมันสัก 2-3 ปีที่แล้วก็เริ่มมีการพูดคุยว่าจะมีการปรับแผนการวิจัยไงดีให้ตอบประเด็นนี้เพราะฉะนั้นแปลว่างานวิจัยจะเริ่มเข้ามาละแล้วก็งานวิจัยของสกสวเองเนี่ยจะเชื่อมโยงกับกรมกองด้วยไม่ใช่แค่มหาวิทยาลัยนะวิจัยอย่างเดียวแปลว่าทำปุ๊บปัญหาวิกฤตของประชาชนเนี่ยก็ถูกได้นำไปใช้ผมเลยคิดว่าน่าจะเข้า
ค่ะ
scenario ที่ 3ครับ
ค่ะตอนนี้วิธีการของกรมประมงถือว่ามาถูกทางไหมคะ
มาถูกทางเพราะว่าเป็นหนึ่งใน3วิธีที่ทำแล้วมีประสิทธิภาพและทำได้ทันที
แต่ต้องมีแต่
นะฮะแต่แค่ว่าเราทำให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นได้อีกโดยการใช้เนี่ยฮะชี้เป้าด้วย eDNA เป็นต้นแล้วก็ให้คนเข้ามาช่วยส่งต่ออุตสาหกรรมด้วยคือถ้าพึ่งปลากระพงขาวอย่างเดียวอาจจะต้องรอนานหรืออาจจะไม่ประสบความสำเร็จขณะที่เราคาดหวังไว้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับแต่ว่าเป็นมาตรการที่มาถูกทางผมประเมินเป็นความเสียหายต่อปลากระพงขาวมานะโทษทีปลาหมอคางดำมา1ตัวเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศประมาณ 9,500 บาท
โอเคตกใจ
9,500 บาทแล้วก็ความเสียหายต่อเกษตรกรชาวประมงเนี่ยประมาณ
ค่ะ
5,000 นะคือความเสียหายระบบนิเวศนี่คือรวมของเกษตรกรไปแล้วด้วยนะมันก็คือรวมๆก็ตกตัวละเกือบหมื่นเนาะเราคูณจำนวนตัวเข้าไปก็เยอะแปลว่าเรากำลังพูดถึงระดับปัญหาที่ค่อนข้างใหญ่
อืม